สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคน สวัสดีค่ะ วันนี้ต่อยชวนเพื่อนๆมาเที่ยว อิตาเลียนการ์เด้นค่ะ อากาศดีนะคะ อากาศดีมีแดดก็ออกมาเดินเล่นนะคะเพื่อนๆ ไปค่ะเพื่อนๆ มาเดินเที่ยวกับต่อยนะคะ อากาศดีๆก็จะมีคนออกมานะคะ มานั่งเล่นนะคะ บาง บาง เอ่อ บางท่านก็เอาอาหารนะคะ มาปิกนิกกันนะคะเพื่อนๆ นี่เลย ต่อยก็นะคะ มาเพิ่มพลังก่อนนะคะเพื่อนๆ เพิ่มพลังก่อนก็จะมีอาหารนะคะ ที่เราไปซื้อที่ Marks Spencer มานะคะเพื่อนๆ เพราะว่าอยู่ไม่ไกลค่ะ เอามานั่งกินนะคะที่ เอ่อ พาร์คนะคะ ความรู้สึกนะคะเพื่อนๆ นั่งกินแบบนี้อร่อยกว่าที่นั่งกินอยู่ในบ้านนะคะสตรอเบอรี่นะคะ สวยมากนะคะเพื่อนๆ แล้วก็อร่อยด้วยค่ะเพื่อนๆ หวานค่ะ อากาศดีๆกินสตรอเบอรี่นะคะ อร่อยมากนะคะ มาค่ะเพื่อนๆ ต่อยทานเผื่อเพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะ นี่มันฝรั่งของเราก็น่ากินค่ะ อิ่มแล้วค่ะเพื่อนๆ มาค่ะ มาเดินต่อนะคะ แล้วก็มาเจอฝูงนกนะคะ ก็มีคนเขาเอานะคะ เมล็ดนะคะ เมล็ด เอ่อ ถั่วนะคะ มาโปรยให้นกพิราบนะคะกินกันแบบอร่อยมากเลยอะค่ะ เยอะมากตรงนี้นะคะ กระรอกก็มีนะคะเพื่อนๆมาค่ะ เรามาเดินกันต่อนะคะ นี่ก็เป็นนะคะ ไม้ท่อนใหญ่มากนะคะ ไม่แน่ใจนะคะ ต่อยคิดไปเองนะคะ ส่วนตัวคิดว่าน่าจะ เอ่อ เป็นไม้ที่ล้มที่ เอ่อ เมื่อต้นปีนะคะ ที่ว่าลมแรงมากนะคะ ที่ ที่อังกฤษลมแรงแล้วคิดว่าต้นไม้ในพาร์คนะคะ ล้มนะคะ เอ่อ เจ้าหน้าที่ก็คงจะตัดเอามานะคะ มาไว้สำหรับนั่งหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ เขาก็เชือกกั้นไว้นะคะ ไม่ให้เข้าไปค่ะ เดินต่อค่ะเพื่อนๆ อิ่มแล้วก็มาย่อยอาหารค่ะ น้องหมาน่ารัก น้องหมาก็มีนะคะเพื่อนๆ ใกล้ถึงแล้วค่ะ ตรงสี่แยกตรงนี้ก็จะมีทางออกได้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีห้องน้ำด้วยนะคะ ซ้ายมือจะเป็นห้องน้ำนะคะ ก่อนที่เราจะออกนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้มาบ่อยๆค่ะเพื่อนๆ มาหลายครั้งมากนะคะ อากาศดีๆก็มานั่งเล่นอยู่แถวนี้ค่ะ แต่วันนี้คนเยอะด้วยนะคะเนี่ย นี่เพิ่งจะเริ่ม เอ่อ อากาศดีนะคะ เพื่อนๆเริ่มซัมเมอร์นะคะ คนก็เริ่มออกมากันแล้วค่ะ ด้านซ้ายมือของเราด้านนี้เลยนะคะ จะเป็นทางออกด้วยนะคะ เราก็จะมีห้องน้ำอยู่ตรงนี้ค่ะ เรากลับมานะคะ กลับมาที่การ์เด้นกันนะคะเพื่อนๆ มาดูกันนะคะว่าเขาขายอะไรกัน รถน่ารักมากเลยอะ่ะ คนเข้าคิวด้วย ร้อนๆต้องไอศครีมเลยค่ะเพื่อนๆ ก็มีหลายนะคะ หลายรสชาตินะคะ ให้เราเลือกนะคะ ไปค่ะ ไปดูกันนะคะว่า นี่ค่ะ อิตาเลียนการ์เด้นค่ะเพื่อนๆ มาช่วงนี้นะคะ มาช่วงนี้เพิ่งจะเริ่ม เพิ่งจะเริ่มร้อนนะคะ เพื่อนๆก็ดอกไม้ก็ยังไม่ค่อยมีนะคะ มาชมน้ำพุกันค่ะ วันนี้คนเยอะแล้วก็เด็กเยอะด้วยค่ะเพื่อนๆ ดอกไม้ก็มีประปรายนะคะที่เห็นอยู่นะคะ ฝั่งโน้นก็จะมีนะคะ มีเก้าอี้บริการให้นั่งนะคะเพื่อนๆ แต่ก็เสียนะคะ เสียค่าเก้าอี้ด้วยค่ะ ดอกไม้ก็จะเป็นดอกไม้ที่เขาขึ้นทุกปีนะคะเพื่อนๆ เป็นการ์เด้นที่ไม่ใหญ่นะคะเพื่อนๆ ก็เดินวนไปวนมาอยู่แถวเนี้ยค่ะ ก็วันนี้นะคะชวนเพื่อนๆนะคะมาชม น้ำพุนะคะที่สวนที่การ์เด้นอิตาเลียนการ์เด้นค่ะเพื่อนๆ อากาศดีมีแดดก็ออกมาเดินเล่นค่ะเพื่อนๆ ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ ขอบคุณมากมาย ขอให้มีความสุขทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ